นามออภิชาติ ปากอกอมูล
นามอสงบบากอสุขสวัสดิ์
นามอณัฐพงศ์ บากอทองสุวรรณ อามอนามอเอกพล บากอรักษาพล
นามออุไรพร บากอโประเทพ นามอนราพร บากอสุวรรณโยธา
อามอนามอสุพร ปากอสุวรรณโน
นามอบุษราภรณ์ บากอมหาโชติ นามอนพฉัตร บากอสิริโชติพงศ์
อามอนามออรุณ บากอมณีศรี
อือฮึค่ะ ไมโครโฟนน่ะดูแลเรื่องไมโครโฟนข้างใน
เดี๋ยวขอเก้าอี้ห้าตัว
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะเอาเลยได้เลยค่ะ ค่ะ
อ่า ที่พนักงานนั่งนี้เดี๋ยวคุณส่วนนี้ นั่งแถวๆนี้ก็ได้ อ่าณสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง อ่า กะสลามัตบากี
Selamat pagi.
อ่า Mari burung apa?
Dua talik lagi.
อ๋อ อ่ากี่กี่โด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  sini do sini.
Terima kasih, terima kasih. Terima kasih. Ya, ya, ya.
Kak nama apa?
Kak nama Kak Susu.
Ah. Ah, tepe tepe kita dak.
Tepedok.
Ah. Ah, nanti seta.
Ya, ya, ya.
Ah. Kak Arun. Ah. Hmm, Pesak banci songkok Kak We susu.
Nanti serta Dek Ekafa.
Ah, yo yo yo.
Ada duit dalam banci.
Ah, yo yo.
ค่ะ
ครับ อ่า อ่า Kak Susu ตาดอกดุวิลาเลบัญชีนะ อ่าอามอเปซักคือบง
Ali amo pesak kebung adik.
อ่า Hari keempat ke puluh bulan พฤษภาคม Ya pukul sembilan di Masjid Mayor.
Ya ya.
Terima kasih.
เรียบร้อยแล้วเหรอคะ
วันที่สามสิบพฤษภาคม พนักงานออกจากกองทุนสงเคราะห์ชาวสวนยาง ขับรถนะขับรถ อ่ายอย อ่ายอดยอดยอด แล้วก็ อ่า
ฮัลโหล
Kak Susu duk mana?
กะดกกระบง
Ah, yo yo. Amo duk masjid.
ยอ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 
Ah, yo yo. Ah, selamat pagi.
Selamat pagi.
ขอดูคุยแป๊บ อ่า gi kebun dengan mutu.
Yo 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 yo.
อ่า โอเค Yo yo yo. เอา เอา ต่อต่อต่อเอาขับรถไปที่สวน เอาทางนั้น เอาขับรถไปที่สวน
Kebong sini, kebong sini.
Kebung sini abe. Kebung sini.
อ่า yo yo yo. Halo. Yo yo yo. อืมแล้วก็ Pesak kebun.
Ah ya ya. Sini sini.
อ๋อ yo yo. อ่า kebun kena sama.
Ya.
Ah, duit masuk banci hari keempat dua bulan มิถุนายนนะ
Ya.
Ah, kali lupa boleh selalu. Ah, boleh tidak.
Ya, ya. Terima kasih.
กลับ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 
เอายังไง
อ่า
Dulu, putih dulu, putih dulu, putih dulu. Kali lu pedak. Nama pula Umar. Sini dengan mutu. Sini sini. Kebun hamba. Sini sini kebun hamba.
Pesan kebun. Oh, banyak banyak. Duit masuk banci. Ali tiba dua bulan mitunan. Kali lupa bulan selalu.
Jangan ke? Ke ke.
Ah, ya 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 ya. น้ำชา เอาไปร้านน้ำชา เอากล้องมากล้องมาเออ
Eh. Dia.
เออขับรถขับรถขับรถเออไป อ่าอ่าอ่า น้ำชาไป อ่า อ่า ชายเย็น satu gelas.
Saya awak satu gelas.
Sama-sama ชาเย็น
ชาเย็น
เอาไปเอาไมค์
dua gelas. Teh O
ไปเอาไมค์อีกอันหนึ่งมาลากถึงไหมคะสาย
satu gelas.
ไมค์สาย
ย่อย่อย่อ
ชาเย็น satu gelas.
Teh o, teh o, teh o. Teh o.
แต่ออแต่อ satu
Yo yo. Adek adek bagi abe ชาเย็น
อ่า terima kasih.
Terima kasih ขอบคุณค่ะ Terima kasih.
Oh, sudah.
Sudah อร่อย Sudah.
Berapa kok? Berapa kok?
อร่อยบอกได้ก็ได้
อร่อย
Lima puluh kok.
นี่มาคอยเป็นผู้ช่วยเขาหน่อยอะพี่แต่คนที่มันคอยเป็นหยุดหยิบหยิบไมโครโฟนอะไรยังไงให้เขาให้
Terima kasih.
เสียงมันไม่เข้าเนี่ยเสียงมันไม่เข้า
Waalaikumsalam. Abe, abe.
ลองพิมพ์ลองพิมพ์อันนี้
Pesah kebong uh, hari ni boleh ke dah?
โตโอเค
Tak ada, tak ada. Hari ni
เจ็ดหนึ่งสองห้าสี่เจ็ด
Esok jumpa kok sembilan di Sejam Mayo.
Oh ya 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 ya.
ลองเจ็ดศูนย์หนึ่ง
ขอบคุณครับเอาก็ด้วย
โอเค อืมถ้าไม่ได้ก็คือตัดเพลงข้างหน้าแล้วข้างหลังออกลอง
Song dua tiga. Terima kasih.
ก็เข้านะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยมากเลยนะ <laughs> ไปไปหลายหมู่บ้าน ไปหลายหมู่บ้านเพราะว่าเจ้าหน้าที่เหนื่อยนะครับเหนื่อยมาก แต่ว่าไปไปมาๆก็เจอที่มัสยิดแห่งเดียวใช่ไหมมัสยิดมายอ มัสยิดมายอ มัสยิดมายอ แต่ว่าดีนะแต่เจ้าหน้าที่แบบนี้ดี ขยันขยัน rajin rajin <laughs> ขยันนะ ในในในเนื้อหาเพราะว่าก็ใช้ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวการพูดเดี๋ยวการนี้จะย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มีอะไรก็ก็แปลกไปอย่างนึงนะ นะครับจริงๆเราก็ชีวิตเราก็แบบนี้นะขับมอเตอร์ไซค์ แล้วก็พอเจอชาวบ้านก็เป็นกันเอง จริงๆก็เป็นอย่างนี้นะ เป็นกันเองกับชาวบ้านในเนื้อในเนื้อหา เสร็จแล้วก็สุดท้ายก็คือการเลี้ยงน้ำชา การเลี้ยงน้ำชาก็เป็น ก็ก็เป็นน้ำใจของของคนไทยเรานะ เลี้ยงน้ำชาเลี้ยงน้ำชามาเก็บแตมเก็บปอพวกเราก็พูดชัดนะน้องๆก็ใช้ได้นะเก็บแต่มาเก็บปอ Itu sudah makan itu terima kasih. กินเสร็จก็ terima kasih ขอบคุณ Berapa ke tiga puluh ke สามสิบบาท tiga puluh ke น้ำชาในในหมู่บ้านมันจะถูกนะ <laughs> จะถูกหมู่ก็ถ้ากินในในตลาดนี่ก็เป็นร้อยนะ ตามหมู่บ้านนะแต่อน้ำชาก็ถูกนะครับ ก็ขอชมเชยและพยายามต่อไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกันนี้จะบอกว่าอย่างไร นะขอชมเชยว่าเข้าเนื้อหามาสุมาสุมาเนื้อหานะคลุมคลุมเนื้อหาของเราที่จะต้องไปทำงานจริงครับขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนของการใช้ภาษานะคะคำแรกก็คือ
ค่ะ
mari buat apa เมื่อกี้อาจจะเห็นว่าว่าน้องพยายามอยู่ แต่ว่ามันมันเร็วไปนะคะ มันก็เลยแยกคำไม่ไม่ได้ชัดเจน แล้วก็มันมีมันมีอยู่คำหนึ่งที่ไม่มีใครไม่พูดเลยในกลุ่ม คือคำว่า ยอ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 ทุกคนจะพูดหมดนะคะ รู้สึกว่าจะชอบกับคำนี้มากในกลุ่มนี้ คิดคิดอะไรไม่ออกยอไว้ก่อน แล้วก็มีอีกคำหนึ่งคำหนึ่งก็คือคำว่ากลับ ก็คือคือเละคือเละคือเละไม่ต้องเร็วค่ะ คือเละคือเละก็คือกลับนะคะอ่าแล้วก็มีชื่นชมร้านน้ำชาพยายามที่จะไม่ไม่ถือสคริปต์ค่ะ น่ารักมากนะคะ มีอีกคำหนึ่งคำว่าชาเย็น ชาเย็นยังทับศัพท์อยู่เป็นไปได้ใช้คำว่าแต่ sejuk นะ อ่าแต่ sejuk ได้ แต่ก็คือน้ำชา sejuk ก็คือเย็นนะคะ ก็แค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
ในเรื่องของบทบาทสมจริง ก็ถือว่าการแต่งกายเจ้าหน้าที่สงเคราะห์ก็ใส่เสื้อสีส้มนี่ถูกต้องแล้วนะครับสองสามีภรรยา นะฮะไปเอาหมวกมาจากไหนอ่ะ เออถ้าใส่หมวกน่าจะชื่อเบจีไปเลย นะเบจีจีฮะจีมะนะนี่ก็ชื่อมามาไปเลยกาแวก็โอเค ในเรื่องของบทบาทสมจริงก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆแบเบจีกับกาแวนั่นนะนั่งซ้อนท้ายไปก็ได้ อ๋อแต่ อ๋อสเปตาไม่มีได้ไงสเปตาไม่มีมอเตอร์ไซค์ไปยุ่งกับชาวบ้านทำไม
ไม่ไม่เปลืองมันครับไม่เปลืองน้ำมัน
โอเค และในส่วนของภาคไทยยังมีอยู่นะฮะไม่จะเป็นวันนี้ในช่วงนี้เราจะไม่ใช้ภาษาไทยเลยนะเออไม่ใช้ภาษาไทยเลยยังภาคไทยอยู่อีกนะเราใช้ภาษามาอยู่ล้วนๆเลยนะครับเออแล้วจุดสำคัญอีกอย่างนึงก็คือมันหลายตอน มันหลายฉากถ้าเป็นหนังเป็นละครไม่เป็นเราตัดฉากได้แต่วันนี้เราตัดฉากไม่ถูกเดี๋ยวฉากตรงนี้ฉากตรงนั้นมาฉากตรงนี้มาหลายฉากทำให้คนดูนึกมึนไปนิดนึงก็ก็ถือว่าโอเคผมผมชอบที่ว่ามีความพยายามแล้วผมชมเชยที่บางคนนะนะไม่พยายามดูสคริปต์พอดูสคริปต์เนี่ยจะทำให้เรา เราเงอะๆงะๆนิดนึง บางทีมันอ่านไม่ถูกถ้าเราไปท่องมานะมันจะผิดจะถูกก็ผมว่าอย่าดูสคริปต์มันจะดีกว่าโอเคครับ ขอบคุณครับ